วัสดีค่ะวันนี้ก็พอ ทำเอารถไปตรวจสภาพเพื่อจะขายแล้วก็ มาทำให้เฟรดกินดูเฟรดกินเฮ้ เฟรดกินอะไร ทำสันคอค่ะหั่นเป็นเล็กๆเฟรดฟันไม่ค่อยดี เฟรดก็กินนี่นี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูด้วย นี่เฟรด เนี่ยเฟรดเอเซนเนี่ยนี่นี่เฟรดกินอันนี้ เฟรดอร่อยไหม
อืม
No
อืม
อร่อย
อืม
อืม ดูเฟรดกินนะ อืม เฟรดจะกินน้ำแอปเปิลด้วย กินแบบ แบบกินอร่อยไม่อร่อยแกก็กินแบบรู้สึกว่าหิวอันนี้เวลาประมาณบ่ายสาม บ่ายสามแล้ว ให้เฟรดกินแล้วก็ นี่เราก็ล้างองุ่นให้แกนี่ล้างองุ่น ล้างองุ่นให้แก แล้วก็มีลูกอะไรเนี่ย เหี่ยวเหี่ยว <laughs> ล้างองุ่นให้แกแล้วก็มีลูกอันนี้เหี่ยวเหี่ยว แต่อร่อยนะเนี่ยลูกนี้เขาเรียกว่าลูกพลับหรือเปล่า แล้วก็ทำไอเนี้ย โยเกิร์ตน้ำตาลแล้วก็สตรอเบอรี่แช่อยู่ในตู้เย็นมันก็เลยออกเป็นแบบ มันมีน้ำแข็งอยู่เลย ก็อร่อยดีนะเดี๋ยวเดี๋ยว มาไม่กิน ป้าจะกิน อืม อืม มันยังน้ำแข็งอยู่เลยอืม เฟรดนั่งกินอยู่ ดีค่ะที่บ้านเดี๋ยว เดี๋ยวครั้งหน้าจะอัปเดต ในบ้าน ให้ดูนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะเฟรดกินข้าวแล้ว กินองุ่นด้วย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ